ก็สวัสดียามค่ำเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านมารับประทานอาหารมื้อค่ำที่ร้าน Mr. Chan ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเป็นร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนนะฮะ มีพิซซ่านะครับ ร้านนี้ยังเป็นร้านอาหารมิชลินอีกด้วยนะฮะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะฮะ อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารสไตล์ยุโรปนะฮะ อันนี้เป็นอาหารสวีเดนนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสเต็กนะฮะ สเต็กเนื้อ อาหารแบบ à la carte ก็มีนะฮะ เป็นสปาเกตตี้นะฮะ
นี่ก็เป็น à la carte โอเคเราจะ
ครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะฮะ ก็ ทางร้านก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ยุโรปนะฮะ ก็จะสังเกตเห็นมีลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติมาทานเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือชื่อร้านเต็มๆนะฮะ ก็คือร้าน Mr. Chan แล้วก็ Miss Pauline นะฮะ อยู่ตรงถนนราชพฤกษ์เชียงใหม่นะครับ นี่ก็คือออเดิร์ฟนะฮะ ก็คือพิซซ่าเบรกนะฮะ แล้วอันนี้ก็คือสลัดผักนะครับ เป็นออเดิร์ฟนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือพิซซ่าทัฟเฟิลนะฮะ เป็นพิซซ่าหน้าเห็ดนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือผักขมอบชีสนะครับ ครับก็ทานไปแล้วนะฮะ ก็เหมือนพิซซ่าเจนะฮะ แต่แป้งกรอบอร่อยนะฮะ ก็ พิซซ่าส่วนใหญ่เขาก็จะใส่พวกไส้กรอกเบคอนอะไรพวกนี้ แต่นี่เหมือนพิซซ่าเจเลยนะครับ เพราะว่าเป็นพิซซ่าที่เขาใส่เห็ดแล้วก็ชีสล้วนๆ อันนี้คือสเต็กปลาอบชีสนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือสเต็ก pork chop นะฮะ เป็นสเต็กหมูนะครับ
ครับส่วนอันนี้ก็คือเมนูที่ผมสั่งนะครับ ก็คือสเต็กแซลมอนแล้วก็มี กุ้งนะฮะ ราคาอยู่ที่ 420 บาท
หมดแล้วนะฮะ ก็รสชาติก็ อร่อยกลมกล่อมดีนะฮะ ก็มีทั้งปลา มีทั้งกุ้งนะครับ เป็น 2 in 1 เลยนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็ทานอิ่มแล้วนะฮะ เรามาดูของหวานกันบ้างนะครับ อันนี้คือพานาคอตต้าราสเบอร์รี่นะฮะ อันนี้ก็คือไอศครีมช็อกโกแลตนะครับ ตอนนี้ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ถ้าใครแวะมาก็มาทานได้นะฮะ เป็นอาหารยุโรปที่สไตล์อิตาเลียนนะฮะ อาหารทุกอย่างก็อร่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้า คลิปต่อไปจะไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ